ข้อแปดแล้วกัน ข้อแปดจะบอกว่านะครับพ่อเลี้ยงไก่และหมูรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวนะถ้าพ่อนับขาของสัตว์สองชนิดรวมกันแล้วได้สามร้อยสี่สิบขาพ่อเลี้ยงไก่และหมูไว้อย่างละกี่ตัวเป็นต้นนะครับก็มานั่งดูเอ๊ะเจอโจทย์แบบนี้ทำยังไงดีวะเนี่ยคือโจทย์ข้อนี้บอกเลยว่ามันเป็นโจทย์ แนวหัวหมูขาหมาที่บอกเลยว่าไม่ได้ยากเลยออกข้อสอบบ่อยมากนะครับถ้าเกิดน้องไปเจอโจทย์เลี้ยงหมูและไก่รวมกันหรือพ่อมีเหรียญสองชนิดหรือมานะมานีมีรถรถอะไรล่ะรถสามล้อกับรถสี่ล้อรวมกันกี่คันแล้ว โจทย์ก็บอกจำนวนล้อมาจำนวนขามาจำนวนเงินมาคือโจทย์ข้อนี้มันสามารถตั้งเป็นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรได้เลยคือน้องก็กำหนดไปเลยว่าเลี้ยงไก่กี่ตัวนะครับข้อนี้ก็เลี้ยงไก่นะครับอ่ะเลี้ยงไก่ x ตัวครับเลี้ยงหมูอ่ะเลี้ยงหมู y ตัวถ้าเลี้ยงไก่ x ตัวเลี้ยงหมู y ตัวไก่และหมูรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวน้องก็สามารถตั้งสมการเป็นทำไมลูก x บวก y นะครับนะแล้วก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เป็นต้น ประมาณนี้ตั้งสมการได้เลยสองถ้าพ่อนับขาของสัตว์ทั้งสองชนิดรวมกันแล้วได้สามร้อยสี่สิบขาพ่อเลี้ยงไก่และหมูไว้อย่างละกี่ตัวน้องก็ต้องไปดูก่อนว่าเฮ้ยไก่หนึ่งตัวมันมีสองขาไก่ x ตัวมีขาไก่ x ตัวมันก็มีสอง x ขาเป็นต้นหมูหนึ่งตัวมีสี่ขาหมู y ตัวมันก็มีหมู สี่ y ขาเป็นต้นซึ่งคุณครูครับนะขารวมกันเป็นสามร้อยสี่สิบขาเราก็เขียนเป็นสมการอีกสมการได้เป็น สอง x บวกด้วยนะครับ สี่ y เท่ากับสามร้อยสี่สิบขาเป็นต้นแล้วแก้สมการหาค่า x แค่นั้นเองซึ่งการแก้สมการหาค่า x มันก็มีหลายรูปแบบคือหนึ่งน้องสามารถจัดรูปแบบสมการเชิงเส้นด้านบนให้อยู่ในรูป x ในเทอม y หรือ y ในเทอม x ก็คือ ครูถ้าเกิดย้าย y ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม x คือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลบ y แล้วก็มาแทนค่าตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลบ y ก็จะเป็นสมการของ y อย่างเดียวก็ได้หรือใช้วิธีการกำจัดตัวแปรด้วยการทำให้ตัวแปร x เท่ากันหรือตัวแปร y เท่ากันก็ได้อย่างคุณครูเนี่ยครูก็เลือกเฮ้ยครูเลือกกำจัดตัวแปร x ดีกว่าการกำจัดตัวแปร x คือทำให้ x เท่ากันครูก็เอาสมการที่หนึ่งเนี่ยคูณสองเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสองนะครับนะ x นะครับบวกด้วย สอง y จะมีค่าเท่ากับนะสองร้อย สี่สิบแปดเป็นต้น เห็นไหมพอตัวแปร x เท่ากันแล้วทำยังไงต่อลูกครับพอตัวแปร x เท่ากันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อตัวแปร x เท่ากันก็ต้องกำจัดตัวแปร x ครับกำจัดตัวแปร x ทำไงครับก็เอา x ลบกับ x แต่เวลาลบต้องลบทั้งสมการครับ y ลบ y ตัวเลขลบตัวเลขครับ สอง x ลบ สอง x หายปิ้งป่อง สี่ y ลบ สอง y มันก็เหลือ สอง y เป็นต้นนะครับนะแล้วก็ สามร้อยสี่สิบ ลบกับ สองร้อยสี่สิบแปด เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เนอะก็ลบเลยคุณครูครับอันนี้เหลือสามปุ๊บอันนี้เป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสองนะสามลบสี่ไม่ได้ยืมมาปุ๊บนะครับสิบสามลบสี่ก็เหลือเก้าอ๋อคุณครูครับได้ สอง วาย มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง เป็นต้นถ้า สอง วาย มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง เราก็ย้ายสองเนี่ยจากคูณย้ายไปกลายเป็นหารเป็นต้นมันก็เลยกลายเป็นอ๋อ y จะมีค่าเท่ากับ สอง สี่ เป็น แปดเหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง ครับได้ y เป็น สี่สิบหก ซึ่ง y เป็น สี่สิบหก y คืออะไร y คือหมูครับถ้า y คือหมูครับหมูคือ สี่สิบหก ถ้าหมูคือ สี่สิบหก มันก็มีแค่ข้อเดียวคือข้อขอไข่เป็นต้น ที่ตอบนะครับหมู สี่สิบหก ตัวและไก่ เจ็ดสิบแปด ตัวเป็นต้นเพราะอันอื่นหมูผิดหมดเลยนะประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือง่ายๆนะครับแนวข้อสอบเข้าม.หนึ่งนะครับที่เจอกันบ่อยๆ